เหลี่ยมไม่เหลี่ยม เหลี่ยมไม่เหลี่ยมกลับบ้านก่อนนะ กลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านด้วยกันไหม กลับไม่กลับพูดไปกินข้าวไปพูดน่ะ พูดน่ะ ไปเฝ้าเถียงนาเด้อ เฝ้าเถียงนานะ เฝ้าเถียงนาเด้อเข้าใจบ่ กลับบ้านแล้วนู่นนู่นไปกินข้าวไปข้าวกับ กินข้าวกับป้าหงแดงไป กลับก่อนเด้อไปก่อนนะบายบาย ดุยดุย แดง ชื่อแดง ชื่อเหลี่ยม ไอเหลี่ยมเหลี่ยมมากมากตาเหลี่ยมมากมากเลย กลับก่อนนะอย่ามาเรีย กลับแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะได้บาย กลับบ้านก่อนเด้อ ออกจากป้ายางนิดนึงอ่ะ ยัง กำลังจะออกไป หิวข้าวแห้งบ่